สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูบวดข้าวโพดค่ะ เป็นขนมไทยโบราณนะคะ แล้วก็มีความอร่อยมากๆ หอมน้ำตาลมะพร้าวค่ะ แล้วก็ได้ความมันอร่อยของอ่าข้าวโพดด้วยนะคะ แล้ววันนี้จะทำยังไงยากหรือง่าย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือข้าวโพดค่ะ แอดมินจะมาฝานข้าวโพดเป็นแบบนี้นะ บางคนก็อาจจะใช้แกะเป็นเม็ดๆก็ได้ แต่แอดมินจะใช้มีดฝานข้าวโพดแบบนี้ค่ะ วันนี้ใช้อยู่ที่สามฝักค่ะ ก็ทำเสร็จแล้วนะ ฝานข้าวโพดเสร็จแล้วสามฝักก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ วัตถุดิบต่อไปค่ะ แอดมินใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าว แล้วก็ใช้เป็นเกลือค่ะ เกลือใช้อยู่ที่หนึ่งช้อนชา ส่วนน้ำตาลมะพร้าวเดี๋ยวค่อยไปปรุงไปแล้วชิมไปนะคะ ความหวานปรับเติมได้ค่ะ ต่อไปใช้เป็นกะทิ แล้วก็ใช้เป็นใบเตย ใช้ใบเตยสองใบมัดนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปแล้วเมื่อกี้ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป ติดแก๊สค่ะ ใช้เป็นไฟกลางค่ะ คนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำตาลจะละลายค่ะ ส่วนบางคนถามว่าไม่มีน้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวใช้เป็นน้ำตาลทรายได้ไหม ใช้เป็นน้ำตาลทรายก็ได้ แต่ความอร่อยจะไม่เท่ากับน้ำตาลมะพร้าวนะ และตอนนี้น้ำตาลก็ละลายหมดแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่ข้าวโพดลงไป จากนั้นเราก็จะต้มไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าข้าวโพดจะสุกค่ะ ปริมาณในส่วนของกะทิวันนี้แอดมินใช้อยู่ที่ ห้าร้อยมิลลิลิตร ค่ะ วิธีการแบบนี้เป็นการบวดข้าวโพดแบบโบราณค่ะ ภาษาใต้เขาจะเรียกว่าบวดคง คงภาษาใต้ก็คือข้าวโพดนั่นเองค่ะ ตอนนี้ใบเตยนะคะ ก็จากที่มัดเนี่ยเขาก็จะขี้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ สามารถเอาออกได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้จะต้องชิมรสชาติว่าความเค็มได้ไหมนะ แล้วก็ความหวานได้ไหม ถ้าความหวานไม่พอให้เพิ่มน้ำตาลลงไปอีกค่ะ แอดมินก็ชิมเรียบร้อยแล้วได้แล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ปิดแก๊สมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้เมนูบวดข้าวโพดที่อร่อยๆแบบนี้ค่ะ พอเริ่มอุ่นๆก็ให้ตักขึ้นมารับประทานได้เลยค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำเมนูบวดข้าวโพดค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้เราก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ